สวัสดีค่ะทุกท่านเภสัชกรวิวนะคะสำหรับในคลิปนี้ค่ะวิวจะมาสรุปให้ฟังค่ะว่าเราจะมีวิธีการสังเกตอย่างไรว่าเรานั้นแพ้ครีมชนิดไหนกันแน่นะคะถ้าสมมุติว่าเรามีการใช้ครีมหลายอย่างพร้อมกันแล้วเกิดมีอาการผื่นแพ้ขึ้นมานะคะหลายท่านเขียนมาถามเภสัชค่ะว่าเภสัชคะเภสัชครับเราจะมีวิธีการดูอย่างไรว่าอาการแพ้ที่เราเป็นนั้นเกิดมาจากครีมชนิดไหนหรือเกิดมาจากสกินแคร์ชนิดไหนหรือเกิดมาจากเมคอัพเองก็ตามก็เป็นได้เหมือนกันนะคะดังนั้นเลยค่ะในคลิปนี้นะคะจะมาสรุป how to ให้ฟังค่ะว่าจะจัดการอย่างไรและดูอย่างไรว่าเราแพ้ครีมอะไรกันแน่นะคะวิธีการสังเกตค่ะข้อที่1นะคะให้ดูแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราใช้ครีมต่างๆเนี่ยมาอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแล้วมีการเพิ่มครีมอีกหนึ่งชนิดขึ้นมาหรือมีการเพิ่มสกินแคร์อีกหนึ่งชนิดขึ้นมาหรือมีการเพิ่มเครื่องสำอางอีกหนึ่งชนิดขึ้นมาแล้วอาการเนี่ยมันเกิดขึ้นผื่นบริเวณที่ใช้นะคะถ้าสมมุติว่าเราทาทั่วหน้าไปเลยแล้วมีอาการขึ้นผื่นทั่วหน้าเป็นเพราะว่าเกิดมาจากการที่สิ่งที่เพิ่งเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะหรือเราไปซื้อเมคอัพซื้อเครื่องสำอางมาแล้วเรามีการใช้เฉพาะที่ค่ะแล้วมีอาการเกิดผื่นบริเวณที่เราใช้เฉพาะที่ตรงนั้นนะคะก็ไม่ยากเช่นกันก็คือเป็นเพราะว่าเกิดมาจากสิ่งที่คุณเพิ่งเพิ่มมาอีกอันนึงนี่เองเนาะนะคะแต่สิ่งที่จะยากก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีการเพิ่มมา2อย่างละคะมีการเพิ่มมา2อย่างละครับเพิ่มมา2อย่างในเวลาเดียวกันเลยแล้วให้เราสังเกตอาการค่ะว่าอาการที่เราใช้ถ้าสมมติมีอาการแสบอาการแดงอาการระคายเคืองที่เกิดขึ้นมาจากอันใดอันหนึ่งหลังจากที่เราใช้ทันทีนะคะแนะนำเลยว่าเราควรที่จะงดตัวนั้นไปก่อนนะคะงดอันที่เราเนี่ยมีอาการมีสัญญาณเตือนหลังจากที่เราได้ทานั้นไปแล้วนะให้งดไปเลยทันทีนะคะแล้วยังคง standby อีกอันนึงไว้ให้พักหน้าหลังจากที่เราหยุด2อันใหม่ค่ะพักหน้าหมายถึงว่าสกินแคร์เดิมที่เราเคยใช้อยู่มานานแล้วก็ยังคงใช้ต่อไปนะคะไม่ต้องหยุดเนาะแต่ว่า2อันใหม่เนี่ยที่เราเพิ่งมาเริ่มใช้เนี่ยก็คือขอให้หยุดไปเลยนะคะแล้วให้สังเกตอาการค่ะหลังจากที่เราหยุดเนี่ยประมาณราวๆ 7-14 วันนะคะแล้วดูว่า 7-14 วันนี้เนี่ยนะคะผื่นแพ้ลดลงไหมอาการแสบแดงของผิวลดลงไหมหรืออาการสิวลดลงไหมถ้าเกิดว่าลดลงก็เป็นเพราะว่าเกิดมาจาก2ตัวนี้นี่แหละทีนี้หลายคนก็จะบอกว่าอ้าวถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีการ test ต่อมันก็จะทำให้เราเสียโอกาสการใช้อันใดอันหนึงใน2อันนี้ไปเลยสิทีนี้คือวิธีการสังเกตนะคะเมื่อเราหยุด2อันนี้ไปแล้วเนี่ยปุ๊บนะคะหยุดไปปุ๊บเลยทีนี้พอ 7-14 วันพอหน้าค่อยๆดีขึ้นแล้วพอผิวค่อยๆแข็งแรงขึ้นแล้วพออาการผื่นแพ้ต่างๆหรืออาการสิวต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยเห่อะแล้วนะคะทีนี้คือถ้าเกิดเราจะรู้ว่าเราเนี่ยแพ้อะไรกันแน่ใน2อันนี้นะวิธีการสังเกตก็คือว่าให้นำอันนึงเนี่ยนะคะขึ้นมาใช้ก่อนในสิ่งที่เราคิดว่าอันนี้น่าจะไม่ใช่ส่วนผสมค่อนข้างที่จะปลอดภัยค่อนข้างที่จะไม่ระคายเคืองผิวเราก็ค่อยหยิบขึ้นมาใช้แต่ทีนี้คือการหยิบขึ้นมาใช้ครั้งนี้นะคะไม่แนะนำให้เอามาใช้ทั่วหน้าให้เทสเฉพาะบริเวณใดบริเวณหนึ่งก่อนนะคะบริเวณใดบริเวณหนึ่งก่อนอย่างเช่นให้ทาบริเวณแก้มข้างขวานะคะปริมาณเท่ากับเหรียญบาทก่อนนะคะโดยทาเป็นบริเวณแคบๆก่อนก็ตามนะคะ ทาเป็นบริเวณแคบๆก่อนก็ได้ค่ะนะคะ จากนั้นคือ test บริเวณแก้มข้างขวา ในปริมาณเท่า 1 เหรียญบาท ต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลาประมาณ 3-4 วันก่อน จนเรามั่นใจแล้วว่าอ๋ออันนี้บริเวณที่เราทาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นผื่นอะไร จากนั้นค่ะเราก็ ทาให้กว้างขึ้นไปอีกนะคะ จากเหรียญ1บาทก็ทาให้กว้างเป็นปริมาณประมาณเหรียญ5บาทหรือเหรียญ10 บาทก็ได้ แล้วก็ test แบบนี้ต่อเนื่องอีกสัก 3 วันถึง 4 วัน ถ้าเรามั่นใจแล้วว่า ทากว้างขึ้นก็ไม่ได้มีผื่นแพ้อะไรมากขึ้น ก็แปลว่าไม่ได้เกิดจากอันนี้แล้วแหละนะคะ ก็สามารถที่จะมาทาแก้มอีกข้างหนึ่งได้เป็นต้นนะคะ เพราะเมื่อทาแก้มสองข้างแล้วไม่ได้เกิดอาการอะไรอีกสัก 3-4 วันก็ทาทั่วหน้าได้แล้วเนาะนะคะ จนเรามั่นใจแบบนี้แล้วก็ ทาแบบนี้ต่อเนื่องกันเป็นสัก 3-4 สัปดาห์ก็ได้นะคะ จนมั่นใจแล้วว่าอันเนี้ยเราใช้ได้ จากนั้นก็น่าจะแปลว่าผื่นที่ขึ้นเนี่ยน่าจะเกิดจากอีกอันหนึ่งแล้ว เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเราแยกไม่ถูกเนี่ยมันจะทำให้เราหมดโอกาสของการใช้ผลิตภัณฑ์ไปทั้งหมดจนเราเนี่ยจะเข้าใจว่าเราแพ้ทุกอย่างไปหมดแต่จริงๆแล้วมันมีวิธีการ test แล้วก็เราจะได้ค่อยๆดูทีละอันนะคะ แต่สำหรับคนที่ผิวบอบบางและผิวแพ้ง่ายนะคะเภสัชจะแนะนำค่ะว่าถ้าเรามีการเพิ่มสกินแคร์ใดสกินแคร์หนึ่งเข้ามานะคะ เราควรที่จะค่อยๆใช้ค่ะอาจจะ test ที่ท้องแขนก่อนก็ได้นะคะ แล้วเมื่อท้องแขนผ่านแล้วนะคะ ก็อาจจะมา test ที่บริเวณคอนะคะ หรือว่า test ที่หน้าโดยการ test แค่แบบทาเป็นบริเวณใดบริเวณหนึ่งไม่ทาทั่วหน้าตั้งแต่เริ่มแรกเรียกว่าไม่ผลีผลามนั่นเองนะคะ ค่อยๆ test ค่อยๆใช้ค่ะ ถ้าหากเรานั้นมีอาการที่มีสภาพผิวที่เป็นผิวบอบบางหรือผิวแพ้ง่ายที่สำคัญเลยคือคนที่ผิวบอบบางและผิวแพ้ง่ายนะคะ เวลาที่จะใช้สกินแคร์อะไรก็ต้องหมั่นตรวจสอบ ingredient นะคะ ดู ingredient ดูส่วนผสมข้างหลังกล่องให้ดีว่ามีส่วนผสมไหนไหมนะคะ ที่เราเคยแพ้หรือว่าบางท่านอาจจะเคยทำ skin test มานะคะ ก็ยิ่งต้องดูอย่างถี่ถ้วนเลยว่ามีส่วนผสมไหนไหมที่เราเคยทำ test แล้วสำหรับในคลิปหน้าๆนะเดี๋ยวเภสัชมีความรู้ดีๆแบบนี้มาฝากทุกคนอีกนะคะ วันนี้นะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ